สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้เราก็อยู่กับอาคลิปวิดีโอนะครับใน YouTube นะครับที่ผมได้ลงกันไว้นี่ครับอ่าแล้วมียอดการดูน้อยนะครับอ่าผมก็วันนี้ผมก็จะมาทำให้นะครับยอดการดูเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะมีวิธีการเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับอ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อ่ายังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างสองช่องนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับอ่าหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอสมัครกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้ด้วย Google เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยเนี่ยสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับ อ่าขอให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับอ่าในเมนูเติมเงินก็จะมีให้เลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางชิวเพย์นี้นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางนะครับอ่ะให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆรวมถึงตู้บุญเติมอันนี้ก็สามารถใช้กันได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็อ่ะคริปโตนะครับอะไรในช่องทางนะครับทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถอ่านอ่านนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ที่คุณผู้ชมเลือกไปได้เลยนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่อ่า Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ อ่าและในโซนนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม YouTube นะครับก็คลิกเข้าไปที่ YouTube เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับ อ่าในหมวดหมู่นะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะแนะนำนะครับให้ผู้ชมเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็อ่ามาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้งานนะครับก็อ่าคุณผู้ชมก็อ่านรายละเอียดกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีความเร็วตรงนี้นะครับที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็อ่านเลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกเป็นตัวไหนนะครับอ่ะผมก็จะแนะนำนะครับอ่ะผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่ะตรงนี้ก็แนะนำให้อ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับอ่ะเราก็กลับไปที่อ่ะ YouTube ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วเราก็มาที่อ่ะคลิปวิดีโอของเรานะครับอ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์เลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณนะครับอ่ะเขาบอกตามมาที่หนึ่งร้อยนะครับถึงหนึ่งล้านนะครับอ่ะคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยกันเลยนะครับ อ่ะพอเราใส่เป็นมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับ อ่ะกดสั่งซื้อเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่ะและต่อมานะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อ่ะในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไป ตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานี่ครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คกันดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่าเพราะว่าถ้าลิงก์คลิปวิดีโอไม่ถูกต้องนะครับอ่าการเพิ่มนะครับก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับไอ ยอดยอดการดูนะครับก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ลองเช็คกันดีๆนะครับ อันในส่วนตรงนี้จะเป็นวันอ่าวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้ขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ อ่าในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ประมวลผลนะครับก่อนที่เราจะกลับไปดูนะครับยอดการดูในคลิปวิดีโอของเรานะครับผมก็จะแนะนำเมนูในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับเขาจะมีสองช่องทางให้เลือกติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับ แล้วก็อ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเราอยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆให้ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นี่ครับ อ่าก็คลิกมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับอ่าก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถนำลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับอ่าผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับในเมนูตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์ที่เรายกเลิกไปนะครับ อ่าก็จะคืนเงินเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดของออเดอร์ที่ยกเลิกบอกเนี่ยตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ อ่าต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ YouTube นะครับแล้วก็อ่ามาดูยอดการดูของเรานะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดการดูอยู่ที่แปดครั้งนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับอ่าดูว่าขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ
ด้วยนะครับเอาวัน
อ่าตอนนี้ยอดการดูก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกในเว็บไซต์ไปเนี่ยว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังประมวลผลอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะรอรอกันไปก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับอ่าในระหว่างที่รอนะครับอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมเนี่ยผมก็อาจจะขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่อ่ายอดการดูเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าและตอนนี้นะครับยอดการดูของคลิปวิดีโอของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยแปดครั้งกันแล้วนะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอ่าสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับอ่าผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับอ่าแล้วก็มีบริการหลากหลายมากมายนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับอ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องอ่าขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ